วันนี้นะครับผมก็มาเจอกันเช่นเคยนะครับ ทีมงานน๊อตบ้านนาครับผม ถือว่า ปลดล็อกนะครับสำเร็จ ก็หลังจากที่ไม่ออกมาหลายวันนะครับ หลายบ่อติดติดกันนะครับ วันนี้ก็มาบริการนะครับผมพี่น้องทางนครสวรรค์ สำหรับการขุดเจาะ บ่อบาดาลนะครับผมให้กับเกษตร ไร่อ้อยนะครับ ก็พื้นที่หลายไร่นะครับผม แล้วก็ตอนนี้เข้าสู่ฤดูกาล หน้าแล้งเต็มตัวนะครับ ต้องการน้ำมาใช้จ่ายในสวน ก็ไม่ผิดหวังนะครับผมบ่อนี้น้ำอลังการเลยนะครับ ตอนนี้เราเทสน้ำอยู่ ก็สองนิ้วสองเส้นนะครับผม ถือว่าผ่านนะครับ น้ำเยอะมาก เจาะเสร็จเรียบร้อยนะครับผมในความลึก แปดสิบ เมตร น้ำสวยๆนะครับ เหลือแค่ ลงท่อแล้วก็ ติดตั้งระบบปั๊มน้ำโซลาร์เซลล์นะครับผม นี่ครับวันนี้เจ้ายักษ์เขียวของเราก็โชว์ผลงานถือว่าโดดเด่นนะครับผม ไม่ทำให้ผิดหวังนะครับ เป็นบ่อหินแกรนิตนะครับผมค่อนข้างแข็ง หน้าดินประมาณสิบกว่าเมตรนะครับ ก็ถือว่า เจาะไม่ยากเท่าไหร่นะครับผมสำหรับท่านผู้ชมนะครับ หรือว่า เอฟ ซี ที่ อยู่ละแวกใกล้เคียงนะครับผม จังหวัดนครสวรรค์นะครับ ตอนนี้รถเราอยู่ที่นี่นะครับผมถ้าต้องการก็ เรียกใช้บริการทีมงานเราได้นะครับ เราก็จะเดินทางไปที่อุทัยแล้วก็ชัยนาทต่อนะครับผม ก็ พาทุกท่านมารับชมนะครับ น้ำสวยๆนะครับผม น้ำแรงๆจากทีมงานน๊อตบ้านนานะครับ ศูนย์ แปด ศูนย์ สอง เจ็ด เก้า สี่ หก เก้า เก้า นะครับผมเจาะไม่เจอน้ำไม่พบน้ำเราไม่คิดเงินนะครับ รับขุดเจาะน้ำบาดาล ทั่วไทยนะครับ ไปทุกพื้นที่เลยนะครับผม โอเคครับผมวันนี้อีก หนึ่งความรู้สึกดีๆนะครับผมที่ พาทุกท่านมารับชมนะครับ เดี๋ยวมาพบกันใน อี พี หน้านะครับผม อี พี นี้สวัสดีครับผม